วันนี้เก่งก็จะมาคุยกับเพื่อนๆนะคะ ในการดูแลบำรุงต้นไม้ที่บ้านสวนของเราวันนี้เก่งถืออะไรมาแน่ตันตันแตนนะคะ ตัวนี้คือปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกหมักนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบว่าหมักผ่านขบวนการหมักมาอย่างน้อยก็1 ปีนะคะ เพื่อนๆอ่ะทำไมปุ๋ยคอกพวกนี้ค่ะ จึงจำเป็นนะคะ เพราะว่าพวกนี้ค่ะเขาจะมีธาตุนะคะ สารอาหารนะคะ สูงมากเลยนะคะ ประกอบด้วยธาตุหลัก และธาตุรองที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ไม้ผลนะคะ นาข้าวพืชสวน พืชไร่ พืชผักสวนครัวช่วยปรับปรุงโครงสร้างของดินให้ร่วนซุยนะคะ ระบายน้ำและอากาศได้ดี เพิ่มจุลินทรีย์ช่วยกระตุ้นการเติบโตใบนะคะ เขียวแข็งแรง ให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ปุ๋ยคอกจากมูลสัตว์หมัก 100% เป็นธาตุอาหารที่สูงปลอดสารเคมี ปุ๋ยพวกนี้ค่ะ จะเป็นตัวธาตุเสริมนะคะ สารอาหารต่างๆ ให้กับน้องๆผลไม้ที่บ้านสวนของเรา เราต้องบำรุงแล้วก็ต้องดูแลนะคะ ถ้าเราอะค่ะ อยู่อาศัยด้วย แล้วเราก็กินเองบริโภคเอง แล้วก็ส่งต่อให้กับ เพื่อนๆสมาชิกที่สั่งจองผลผลิตกับบ้านสวน ตอนนี้ที่เก่งได้ใช้อยู่อะเก่งใช้กับ ต้นทุเรียนนะคะ น้องๆทุเรียน แล้วก็น้องๆทุเรียนของเก่งเนี่ยมีหลายช่วงอายุแล้วมีหลากหลายสายพันธุ์เพราะเก่งรวบรวมเนี่ยสายพันธุ์เอาไว้ที่บ้านสวนเนี่ยค่ะ ก็จะมีหลายสายพันธุ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น หมอนทอง มูซันคิง หลงลับแล ตระกูลกบก็จะมีกบพิกุล กบสุวรรณต้นนู้นจะเป็นกบพิกุลนะคะ แล้วก็ยังมีค่ะก้านยาวนะคะ เพื่อนๆอ่ะวันนี้นะคะ มีนกหยิบด้วยนกหยิบนะคะ เป็นสายพันธุ์ของภาคใต้ อ่ะมูซันคิงนี่ก็เป็นสายพันธุ์ของมาเลนะคะ เราก็รวบรวมกันเอาไว้ที่มีณตอนนี้ที่บ้านสวนแห่งนี้ แล้วสวนฝรั่งเนี่ยที่เก่งเนี่ยดูแลอยู่ดูแลทั้งหมด 5 สายพันธุ์ด้วยกัน ก็จะมีนี่นะคะ หงเป่าสือนางพญาไส้แดง แล้วยังมีหงจวนสือซึ่งเป็นเนี่ยอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ที่กรอบมากนะคะ แล้วก็ยังมีเฟิ่นหงมี่อ่ะ หงซินป่าล่า แล้วก็ยังมีซีกัวป่าล่านะคะ เพื่อนๆรวบรวมเอาไว้ด้วยกัน 5 สายพันธุ์ด้วยกันสำหรับตระกูลฝรั่งไต้หวันไส้แดง แล้วก็เราก็ดูแลแล้วก็ให้ปุ๋ย ส่วนปุ๋ยที่เราให้เนี่ยจะเป็นอินทรีย์วัตถุอินทรีย์ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะปรับปรุงนะคะ เปลี่ยนนะคะ เราไม่มีสูตรตายตัว แต่เราก็จะปรับปรุง แล้วก็ให้ตามความเติบโตแล้วตามความเหมาะสมของ น้องๆที่ เราได้เก็บเกี่ยวมากิน เราเก็บมากินแล้วรสชาติเป็นยังไงขาดอะไรเราก็เติมตัวนั้นเข้าไปให้เขา เพื่อที่จะให้รสชาติของ ผลไม้ดีอร่อยฟินมากขึ้นอ่ะเนี่ยค่ะคือการดูแลและใส่ใจสำหรับบ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนของเรานะคะเพื่อนๆได้กินใครเจอเราคนนั้นโชคดีนะคะ แล้วก็ทักจองมาได้เลยค่ะ เก่งสามารถแบ่งปันนะคะ ให้ได้กินได้นะคะอ่ะวันนี้นะคะ เราก็มีทั้งส่งแล้วก็มีทั้งปลีกนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆสนใจก็ดันคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ถ้าผลผลิตมีมาก เก่งก็จะมา ทำคลิปไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ชม แต่วันนี้เก่งทำคนเดียวนะคะ ไม่ได้มีแอดมิน ก็วันนี้เก่งก็ต้องทำอย่างนี้ เพื่อนๆก็ติดตามรับชม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เพื่อนๆชอบส่วนผสมผลไม้ยืนต้น เพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดรับชมในคลิปต่อไป แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเลยนะคะ ดันคอมเมนต์ด้านล่างให้กัน กด Subscribe ให้กันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ